แบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Samsung Galaxy Young ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นน้องของทาง Samsung แต่ความสามารถของเขาไม่น้องเลย เรามาดูกัน ผมก็ชอบแอปนี้ครับ Samsung Smart Camera นี่ใช้ในการโอนภาพจาก Smart Camera ของเราก็คือ Samsung Smart Camera นั่นเอง โอนเข้าเครื่องโทรศัพท์อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้สายใดๆในการเชื่อมต่อทั้งนั้น อืม และก็ยังสามารถควบคุมกล้องโดยใช้แอปนี้ด้วย อืม ความสามารถของเขาไม่น้อยเลย ก็คือเวลาเราอยู่คนเดียวใช่ปะ ไม่มีใครมาถ่ายรูปให้เรา เราก็ใช้แอปนี้ในการควบคุมกล้องของเรา เราก็วางกล้องไว้ที่ใดที่หนึ่ง เออ อาจจะเป็นขาตั้งกล้องอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้เนี่ยแอปนี้ Samsung Smart Camera App ควบคุมได้เลย สั่งให้มันถ่ายภาพอะไรอย่างง่ายดาย และก็ยังมีแอปอีกอย่างที่ผมชอบก็คือ Chat On ครับ Chat On เอาไว้แชทกับเพื่อนๆ เพื่อนเยอะครับ ไว้แชทกับเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์ในการแชท ระบายอารมณ์อย่างเงี้ย เราก็ระบายเป็นตัวการ์ตูนออกมา ระบายอารมณ์โดยการใช้สติกเกอร์ ก็เป็นแอปที่น่าสนใจครับ ผมชอบ ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ ใช้แชทกับเพื่อนๆ แล้วราคามันแค่ สามพันเก้าร้อย เอง อยากจะบอกว่าลื่นหัวแตกอ่ะ มันลื่นมากอ่ะ เดี๋ยวผมจะสไลด์ให้ดู ฟึบ ฟึบ ลื่นมากอ่ะ